ติดตามกันต่อในกรุงเทพยามเย็นนะคะและสำหรับในวันศุกร์นี้ค่ะเชื่อว่าบรรยากาศนะคะที่ลานคนเมืองในงานของ Bangkok Light of Happiness ค่ะน่าจะมีประชาชนนะคะเดินทางเข้ามาอย่างบริเวณของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครซึ่งค่ะต้องบอกว่าสำหรับในตั้งแต่ของปลายปีที่แล้วมีคนเข้ามาชมอย่างต่อเนื่องทีเดียวตอนนี้ค่ะคุณสุภัสสรจากสุยานพร้อมอยู่แล้วนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะกลับมาพบกับบรรยากาศการรายงานสดกิจกรรม Bangkok Light of Happiness ที่ลานคนเมืองแห่งนี้นะคะ กับกิจกรรมแสงสีแห่งความสุขที่กรุงเทพมหานคร สร้างเพื่อมอบความสุขให้กับประชาชนค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าบรรยากาศที่ลานคนเมืองแห่งนี้นะคะ เริ่มมีผู้คนที่จะทยอยมาถ่ายรูปกับแผงไฟที่ประดับประดาหลอด แอล อี ดี กว่า ห้า ล้านดวงที่ลานคนเมืองแห่งนี้ค่ะ โดยขณะนี้ค่ะ ก็ได้มีกิจกรรมการ แสดงสดของดนตรีจากวงบางกอกแบนด์นะคะ มาบรรเลงเพื่อให้ผู้ชมนะคะ ได้เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงค่ะ ประกอบกับการเดินดูไฟประดับนะคะ ขณะนี้ค่ะ ทางวงบางกอกแบนด์ค่ะ ก็ได้เล่นดนตรีเล่นดนตรีบรรเลงเพลงแจ๊สนะคะ แล้วก็มีนักร้องค่ะ มาร่วมร้องเพลงให้ความสุขกับประชาชนนะคะ ที่ได้เดินทางมาดูไฟค่ะ ได้มีการคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ และขณะนี้ค่ะ ก็ได้เกียรติจากโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านม่วงค่อมค่ะ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ ได้เดินทางมาดูแผงไฟประดับที่ลานคนเมืองแห่งนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นบรรยากาศนะคะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ โดยผู้คนจากต่างจังหวัดก็เดินทางมาดูไฟประดับที่ลานคนเมืองแห่งนี้ได้เช่นกันเหมือนกับที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ เรามาสอบถามถึงความรู้สึกจากน้องๆนะคะ โรงเรียนบ้านม่วงคอมค่ะ ที่ได้เดินทางมาวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับการเดินดูไฟประดับเป็นอย่างไรบ้างคะ ได้รับความรู้อะไรบ้างไหมคะ
ได้ค่ะดิฉันก็ได้รู้สึกความตื่นเต้นค่ะสีสันงามตาแต่ละแผงสวยงามมากแต่ไม่ได้ความสวยงามอย่างเดียวนะคะแต่ละแผงสื่อด้วยความภาพเอ้ยภาพ <laughs> ภาพในวรรณคดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของความรู้สึกของน้องๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาค่ะ เราไปสอบถามความรู้สึกของผู้อำนวยการค่ะ ที่พาน้องๆมาเดินดูไฟในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการค่ะ อยากจะสอบถามท่านนะคะว่า เดินทางมาดูไฟแห่งนี้นะคะ เดินทางมา เป็นที่แรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะก็สวัสดีนะคะก็เราก็พานักเรียนนะคะมาทัศนศึกษาที่นี่นะคะจากการที่เราตามข่าวนะคะเราก็พบว่า มีความสวยงามมากก็เลยอยากจะพาเด็กมาดูนะคะในสิ่งที่แปลกใหม่แล้วนอกจากความสวยงามแล้วนะคะไม่ก็ไม่ได้แค่ความสวยงามเท่านั้นแต่เราพบว่า ยังมีการสอดแทรกนะคะเกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นวรรณคดีเรื่องอีเหนาแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังได้รับความรู้ว่าเพราะแผงไฟแต่ละแผงนะคะก็มีการประยุกต์นะคะมาจากอย่างเช่นเกี่ยวกับ สัตว์มงคลทั้งเก้าชนิดในป่าหิมพานต์ด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับสวนดอกไม้ของพระอินทร์ด้วยนะคะแล้วก็มีบางบางแผงนะคะก็ยังเป็นเกี่ยวกับมีการปรับโครงสร้างมาจากพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายสาขาวิชาเลยค่ะ
ค่ะ อยากจะให้ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ เชิญชวนโรงเรียนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือในต่างจังหวัด เดินทางมาดูไฟประดับที่ลานคนเมืองแห่งนี้เพื่อเป็นความรู้ให้กับนักเรียนค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะทั้งสถาบันการศึกษานะคะทั้งที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็โรงเรียนในต่างจังหวัดนะคะถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากให้พานักเรียนนะคะมาชมไฟนะคะเพราะว่ามีความสวยงามและก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการนะคะ นี่ก็เป็นความน่าสนใจนะคะของไฟประดับที่ลานคนเมืองแห่งนี้นะคะที่ได้ มีนักเรียนจากโรงเรียนจากต่างจังหวัดนะคะ เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อมาดูไฟประดับที่ลานคนเมืองแห่งนี้โดยเฉพาะค่ะ และในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็จะมีการแสดงคาราเต้ค่ะ โดยกองการกีฬาสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครค่ะ มาเล่นคาราเต้ศิลปะป้องกันตัวให้ประชาชนในที่ลานคนเมืองแห่งนี้ค่ะ ชมนะคะ อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ และใน หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็กลับมาพบกับดิฉันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณคุณสุภักษรนะคะนั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะมีกิจกรรมมากมายที่ได้รับความสนใจนะคะจากน้องๆเยาวชนในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยรวมถึงช่วงเวลา
ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีต้องรอชมนะคะการแสดงคาราเต้โดค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับนะคะเอาใจค่ะสำหรับผู้ใหญ่ใครที่อยากจะชมคอนเสิร์ตนะคะของคุณนนทิยาจิวบางป่าก็ติดตามได้ภายในค่ำคืนนี้นะคะคอนเสิร์ตน่าจะเริ่มเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเราเลิกงานแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูกันได้ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารรอบรั้วกรุงเทพมหานครค่ะ ทางคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครได้ร่วมกันแถลงข่าวกรณีพรรคประชาธิปัตย์มีมติยุติความสัมพันธ์กับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยกรุงเทพมหานครยังคงทำงานเพื่อประชาชนอย่างต่อเนื่อง จากกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์มีมติร่วมกันในการยุติความสัมพันธ์กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งทางพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายจุติไกรฤกษ์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และนายองอาจคล้ำไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้แถลงถึงจุดยืนของพรรคต่อกรณีดังกล่าวเมื่อวานที่ผ่านมา ในล่าสุดคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนำโดยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสี่ท่านประกอบด้วย นางผุสดีตามไทยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนายจุมพลสำเภาพลนายอมรกิจเชวงกุลรวมถึงนายวัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายวสันต์มีวงศ์โฆษกประจำตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ร่วมแถลงข่าวที่ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร โดยนางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าจุดยืนของกรุงเทพมหานครยังเหมือนเดิมขณะที่ความสัมพันธ์ทีมผู้บริหารยังคงเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์โดยการทำงานของกรุงเทพมหานครยังมุ่งเน้นทำงานเพื่อประชาชนให้ได้รับความสุขความปลอดภัยตามนโยบายการพัฒนากรุงเทพมหานคร หก นโยบายโดยจะมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อติดตามผลดำเนินงานและภารกิจของกรุงเทพมหานครให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนางผุสดีตามไทยค่ะ
และคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครทุกท่านนะคะก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคน ว่าเรายังคงเดินหน้ามุ่งมั่นทำงานให้กับพี่น้องประชาชนตามนโยบายที่ท่านผู้ราชการกรุงเทพมหานคร ได้แถลง ไว้ต่อพี่น้องประชาชนนะคะ ในประเด็นที่สองในเรื่องของประสิทธิภาพและความโปร่งใสนะคะที่อาจจะมีข้อคำถาม พวกเราทุกคนก็ขอยืนยันนะคะและท่านผู้ราชการก็สั่งการมาโดยตลอดนะคะว่า ยินดีให้ความร่วมมือ ที่จะให้ทุกท่านที่มีข้อสงสัย ตรวจสอบตามกระบวนการขั้นตอนโดยกลไกของรัฐที่มีอยู่นะคะโดยไม่ลังเลไม่ชักช้านะคะไปตามกระบวนการ ในประเด็นที่สามนะคะก็ยังคงยืนยันนะคะว่าพวกเราทุกคน ยินดีเต็มใจ รับข้อเสนอแนะ ของพี่น้องประชาชน ผ่านช่องทางทุกรูปแบบเพื่อที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนที่มีเดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพและส่วนงานอื่นๆเราก็เดินหน้าไปตามนโยบายของท่านผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ด้านนายวสันต์มีวงศ์โฆษกประจำตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวเพิ่มถึงความสัมพันธ์ระหว่างกรุงเทพมหานครกับพรรคประชาธิปัตย์ว่าทั้งสองมีความตั้งใจในการทำงานเพื่อประชาชนและที่ผ่านมาอาจจะมีบางเรื่องที่เข้าใจไม่ตรงกันแต่อย่างไรก็ตามเป้าหมายของกรุงเทพมหานครและพรรคประชาธิปัตย์ต่างมุ่งหวังให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีความสุขเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์นายวสันต์มีวงศ์ค่ะ
ไม่ไม่ตัดตัดได้ไงคนในครอบครัวเดียวกันลิ้นกับฟันกระทบกันเดี๋ยวก็ต้องดีกันนะรักกันอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันนะคะทางกรุงเทพมหานครมีการอบรมหลักสูตรผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่งค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะความรู้และประสบการณ์พร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ นายจุมพล สำเภาพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร่วมเป็นวิทยากรในการอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงการบริหารเมืองหรือผู้นำเมืองรุ่นที่หนึ่งโดยมีร้อยตำรวจตรีเกรียงศักดิ์โลหะชาละประธานสภากรุงเทพมหานครดร.พิจิตร รัตนกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชและผู้เข้ารับการอบรมรุ่นที่หนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คนประกอบด้วยข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนายกเทศมนตรีจากหลายจังหวัดและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเข้าร่วมการอบรมซึ่งจะจัดอบรมทุกๆวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ณ ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารการุญยสภาคณะแพทยพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช สำหรับเนื้อหาในการอบรมนะคะประกอบด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของกรุงเทพมหานครกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสังคมการเมืองระบบโครงสร้างพื้นฐานการบริการสาธารณะของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและการเชื่อมโยงการพัฒนากรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับเมืองหลักที่สำคัญในอาเซียนระบบการบริหารจัดการน้ำในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล การจัดการผังเมืองในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลการจัดการสิ่งแวดล้อมในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล การค้าขายชายแดนที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเมืองการบริหารจัดการภัยพิบัติระดับท้องถิ่นทั่วประเทศการจัดการสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและการบริหารความขัดแย้งในการจัดการพื้นที่สาธารณะภายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยมีดร.สุรินทร์พิศสุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายแพทย์กระแสชนะวงศ์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ศาสตราจารย์นรนิติเศรษฐบุตรและปลัดกระทรวงต่างๆที่มาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ความสามารถระดับประเทศในการอบรมครั้งนี้ ทั้งนี้นะคะภายหลังการอบรมเสร็จสิ้นผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับมอบประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะและที่สำคัญผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้และทักษะในการพัฒนาเมืองด้านกายภาพสังคมเศรษฐกิจและการเมืองเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งยังเป็นการเริ่มต้นในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการจัดกิจกรรมสัมมนาแก่เจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบในการดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเพื่อให้ดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน นางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดกิจกรรมจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการแนวทางการดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนกรุงเทพมหานครโดยมีหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมเจ้าหน้าที่รับผิดชอบดำเนินงานศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานรวมหนึ่งร้อยห้าคนร่วมกิจกรรมที่โรงแรมเอเชียเขตราชเทวี ทั้งนี้ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนกรุงเทพมหานครจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดให้มีบริการทางสังคมกับเด็กก่อนวัยเรียน มีทิศทางปฏิบัติงานในทิศทางเดียวกันโดยคำนึงถึงคุณภาพของเด็กก่อนวัยเรียนทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าโรงเรียนเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองมุ่งเน้นให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานและเป็นอาสาดูแลเด็กก่อนวัยเรียนโดยการจัดอบรมดังกล่าวจะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความพร้อมมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และดำเนินงานให้นำไปสู่มาตรฐานศูนย์เด็กเล็กแห่งชาติและเป็นมาตรฐานสากล โดยนางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรที่มีหน้าที่ดูแลเด็กก่อนวัยเรียนซึ่งมีอายุไม่เกินเจ็ดปี โดยในช่วงนี้เป็นวัยที่กำลังพัฒนา ไอ คิว และ อี คิว หากได้รับการดูแลที่ดีจะทำให้เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ที่สำคัญกรุงเทพมหานครมุ่งหวังให้ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการด้านบริการด้านความสะอาดและความปลอดภัยของเด็กก่อนวัยเรียนให้ดำเนินงานให้เป็นไปตามนโยบายด้านการศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรม
ส่วนทางด้านของรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อเป็นการศึกษาการแก้ไขปัญหาอุปสรรคและหาแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันค่ะ นางวัฒนีวัฒนะรองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานของพนักงานสาธารณสุขครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีผู้อำนวยการสำนักสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมพร้อมหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล ห้าสิบ สำนักงานเขตและเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมเสนอข้อชี้แนะเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อศึกษาแก้ไขปัญหาและอุปสรรคและหาแนวทางในการแก้ไขพร้อมติดตามประเมินผลภาพรวมของงานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในกรุงเทพมหานคร รองปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยหลังการประชุมว่าการทำงานของเจ้าพนักงานสาธารณสุขจำเป็นต้องปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดของคู่มือประชาชนตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตทางราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกทั้งยังให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเฝ้าระวังปัญหาต่างๆในการตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มจากตู้หยอดเหรียญทุกตู้เร่งตรวจหาสารปนเปื้อนของน้ำแข็งเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคและสำหรับโรคไข้เลือดออกในปัจจุบันให้ทุกเขตนั้นสร้างความรู้แก่ประชาชนและหาวิธีการในการป้องกันเบื้องต้น ส่วนทางด้านสำนักงานแพทย์สาธารณสุขได้เฝ้าระวังคุณภาพเนื้อสัตว์โดยจัดทำแหล่งข้อมูลที่มาของเนื้อสัตว์ติดฉลากสินค้ารหัสการผลิตที่ครบถ้วนและมีคำว่าสแกนมีติดไว้เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจในคุณภาพของเนื้อสัตว์อีกทางหนึ่ง ส่วนปัญหาการทอดทิ้งสัตว์ในที่สาธารณะซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องเร่งหาแนวทางในการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อสร้างมหานครแห่งความปลอดภัยได้จัดให้ทุกสำนักงานเขตจัดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชน ขณะที่การดำเนินงานด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขควรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวกรุงเทพมหานครค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครนะคะได้มีการรายงานถึงสถิติผู้ติดเชื้อโรคไข้เลือดออกในปีที่ผ่านมาพบว่ามีแนวโน้มที่ลดลงแต่ยังสูงเมื่อเทียบกับสถิติจากทั่วประเทศโดยตั้งเป้าในปีนี้จะมีการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่อง สำหรับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในพื้นที่กรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่ามีผู้ป่วย สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต ห้า รายโดยกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดได้แก่อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปี รองลงมาอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี และอายุ สิบถึงสิบสี่ ปี โดยทั่วประเทศมีผู้ป่วยรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งอัตราป่วยของกรุงเทพมหานครเป็นลำดับที่ ห้า จากทั้งประเทศ และเป็นลำดับที่ หนึ่ง เมื่อเทียบกับ หก จังหวัดปริมณฑล เมื่อดูจากสถิติการเกิดโรคไข้เลือดออกเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปี มีการคาดการณ์ว่าในปีนี้แนวโน้มการระบาดของโรคไข้เลือดออกจะมีความรุนแรงขึ้น โดย ห้าสิบ เขตมีพื้นที่ที่มีระดับความเสี่ยงสูงมาก สิบ เขตได้แก่ สำนักงานเขตลาดพร้าว เขตจตุจักร เขตดินแดง เขตวังทองหลาง เขตบางกะปิ เขตสวนหลวง เขตประเวศ เขตวัฒนา เขตบางพลัด และเขตธนบุรี สำหรับในพื้นที่อื่นๆมีความเสี่ยงระดับปานกลางและมีความเสี่ยงน้อย แต่อย่างไรก็ตามถือว่าทุกพื้นที่และทุกคนมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโรค ไข้เลือดออกเช่นเดียวกัน โดยผู้ได้รับเชื้อ หนึ่งร้อย คนจะมีเพียง สิบ คนที่แสดงอาการ ส่วนอีก เก้าสิบ คนจะไม่แสดงอาการและหายไปเองได้ สำหรับการเตรียมพร้อมรับมือป้องกันโรคไข้เลือดออกของกรุงเทพมหานคร ทางกรุงเทพมหานครจะออกรณรงค์อย่างสม่ำเสมอเนื่องจากการป้องกันโรคไข้เลือดออกทางที่ดีที่สุดคือทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงตามอาคารบ้านเรือนและที่สาธารณะต่างๆอย่างสม่ำเสมอเมื่อไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไข้เลือดออกได้ นอกจากนี้กรุงเทพมหานครจะดำเนินการผ่านโรงเรียนในสังกัดด้วยโดยให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำลายแหล่งน้ำขังที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงในบ้าน อีกทั้งยังขอความร่วมมือประชาชนในการเฝ้าระวังโรคไข้เลือดออกในพื้นที่โดยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการสอบถามข้อมูลหรือจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆในชุมชนทั้งนี้เพื่อให้สามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกให้ได้มากที่สุด
ไปดูความคืบหน้าการจัดระเบียบพื้นที่ทางเท้าบริเวณตลาดห้วยขวางนะคะ โดยทางด้านตัวแทนชาวห้วยขวางค่ะ ก็มีการเสนอให้กรุงเทพมหานครจัดสรรพื้นที่บริเวณสนามกีฬาห้วยขวางเพื่อรองรับผู้ประกอบการค้าขายหลังดำเนินการในการจัดระเบียบทางเท้าของตลาดห้วยขวางค่ะ ตัวแทนประชาชนเขตห้วยขวางนะคะได้นำข้อเสนอความเห็นกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการจัดระเบียบผู้ค้าบนทางเท้าหน้าตลาดห้วยขวางเพื่อขอให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครพิจารณาว่าประชาชนผู้บริโภคและผู้ซื้อของในย่านห้วยขวางมาอย่างยาวนานเป็นจำนวนมากซึ่งก็เห็นด้วยกับการจัดระเบียบในครั้งนี้และต้องการเห็นการจัดระเบียบผู้ค้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยประชาชนพร้อมไปอุดหนุนผู้ค้าอย่างแน่นอนในพื้นที่ที่ทางกรุงเทพมหานครจัดไว้ให้แต่อยากฝากให้พิจารณาจัดสรรพื้นที่สนามกีฬาห้วยขวางที่ใกล้กับตลาดห้วยขวางที่กรุงเทพมหานครได้จัดสรรให้ผู้ค้าไปขายบนชั้นสองเนื่องจากสนามกีฬาห้วยขวางมีพื้นที่มากพอสมควรแบ่งเป็นสวนสาธารณะและลานกีฬาอาจสามารถจัดสรรพื้นที่หนึ่งในสี่ส่วนซึ่งประชาชนย่านดังกล่าวก็มีความคุ้นเคยกับบรรดาผู้ค้าและร้านค้าที่ค้าขายบริเวณโดยรอบ ทั้งนี้นะคะในแต่ละเดือนจะทำเป็นตลาดนัดอยู่แล้วซึ่งหากกรุงเทพมหานครพิจารณาจัดสรรพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นสัดส่วนอาจจะเช่าหรือจัดสรรแบบใดก็ตามแต่น่าจะสามารถรองรับผู้ค้าบางส่วนจากตลาดห้วยขวางได้ รวมทั้งในด้านกายภาพก็เดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกและคาดว่าจะมีผู้ค้าสนใจมากพอสมควรเนื่องจากเป็นทำเลค้าขายที่ง่ายต่อการตัดสินใจ อย่างไรก็ตามนะคะด้านนางสาวสายศรีหิรันประเสริฐวุฒิผู้อำนวยการเขตดินแดงเปิดเผยว่าถือเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจแต่พื้นที่สนามกีฬาดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของการเคหะแห่งชาติซึ่งเป็นผู้ดูแลตลาดห้วยขวางด้วยเช่นกันจึงอาจจะต้องให้ทางการเคหะแห่งชาติพิจารณาซึ่งกรุงเทพมหานครต้องการให้ผู้ค้าได้ค้าขายในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับที่ขายเดิมแต่ไม่แน่ใจว่าสามารถจัดสรรได้หรือไม่เนื่องจากการเคหะแห่งชาติอาจติดสัญญาหรือข้อกฎหมายอื่นๆค่ะ
ช่วงนี้นะคะไปติดตามบอกกล่าวเล่าเรื่องกรุงเทพมหานครค่ะ
สำนักงานเขตราชเทวี นำฝ่ายสิ่งแวดล้อมร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์พื้นที่ เจ็ด ออกหน่วยทำหมันสุนัขและแมว ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า โรคเรื้อน เห็บหมัด และฉีดยาคุม บริเวณชุมชนคลองส้มป่อย เพื่อสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย ผู้อำนวยการเขตวังทองหลาง นำเจ้าหน้าที่จัดเก็บวัชพืช ผักตบชวา เพื่อเปิดทางน้ำไหลบริเวณลำธารกระบือ คลองพลับพลา เพื่อเปิดทางน้ำไหลในชุมชน ผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ มอบหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลุ่มงานระบายน้ำฝ่ายโยธา ดำเนินการแก้ไขฝาท่อระบายน้ำชำรุด ภายในซอยจรัญสนิทวงศ์ สิบเอ็ด เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ผู้อำนวยการเขตบึงกุ่ม มอบหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา ซ่อมแซมผิวจราจรที่ชำรุดซอยนวมินทร์ หกสิบสอง เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่สัญจรไปมา ผู้อำนวยการเขตบางรัก ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา ดำเนินการแก้ไขทุบป้ายจราจรเก่า พร้อมทั้งปรับพื้นที่ทางเดิน ป้องกันอันตรายแก่ประชาชนที่สัญจรไปมา
ส่วนช่วงนี้ไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศนะคะ จากฝนฟ้าพยากรณ์กันค่ะ
สวัสดีค่ะช่วงฝนฟ้าพยากรณ์วันนี้อยู่กับดิฉันทิตาพรสอนนุชค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนนะคะได้แผ่ตัวลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนตอนล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและคาดการณ์กันว่าจะแผ่ตัวลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเราในคืนวันนี้หลังจากนั้นค่ะก็จะแผ่ตัวลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนของเรานะคะลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนของเราค่ะจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะแปรปรวนเลยนะคะโดยจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีลมแรงในระยะแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็วโดยลดลงประมาณ หกถึงสิบ องศาเซลเซียสเลยค่ะช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมที่อยู่บริเวณของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคกลางก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยรวมไปถึงดูแลเครื่องนุ่งห่มนะคะว่าให้ต้อง ปกคลุมนะคะให้ไม่หนาวด้วยนะคะในช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศของแต่ละภาคกันเริ่มกันที่ภาคเหนือเลยค่ะภาคเหนือนะคะในช่วงนี้มีอากาศเย็นจนถึงหนาวนะคะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิ เอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้มาดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะในช่วงนี้ก็มีอากาศเย็นเกิดขึ้นในตอนเช้ารวมไปถึงมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่เลยค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุดนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะมาดูกันที่ภาคกลางบ้างค่ะ ในส่วนของภาคกลางนะคะในช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะมาดูกันที่ภาคตะวันออกบ้างค่ะ ภาคตะวันออกนะคะในช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากรวมไปถึงมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณของจังหวัดจันทบุรีรวมไปถึงตราดนะคะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะมาดูกันที่ภาคใต้บ้างค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมินะคะต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดค่ะจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสส่วนทะเลนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะมาดูกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกบ้างค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกช่วงนี้นะคะมีเมฆบางส่วนค่ะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่โดยอุณหภูมิต่ำสุดค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดนะคะจะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสส่วนทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะกรุงเทพมหานครของเราในช่วงนี้นะคะก็มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่โดยอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดนะคะก็จะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของฝนฟ้าพยากรณ์แล้วพบกันใหม่ทาง MetroTV สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามต่อค่ะ